สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีข่าวท้องถิ่นสวทน่านข่าวสารและข้อเท็จจริงเพื่อคนเมืองน่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการข่าวท้องถิ่นจังหวัดน่าน
ค่ะ
ที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสาร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในจังหวัดน่านบ้านเรา
มีทั้งข่าวสดข่าวแห้งเข้าใจคำว่าข่าวแห้งไหม
อืมอ่า ข่าวแห้งคือข่าว
ก็คือข่าวที่เกิดเป็นประจำทุกๆปีอะ
ข่าวเกิดขึ้นไปแล้วอืม อือฮึอ๋อข่าวแห้ง
อย่างเช่น
บะหมี่แห้งมีไหม
<laughs> บะหมี่แห้งต้องไปคุยกันสองคนเย็นนี้
อืม
นะ
อืม
ข่าวแห้งเกิดเป็นประจำทุกปีอย่างเช่น
อืม อะไรเอ่ยอ่ะ
เอ่อ วางพวงมาลา
อ่ะ อ่าอ๋อ
ถวายพระราชสดุดี ยี่สิบสาม
อืม
ตุลา
อ้าวสดสดก็มี
สองเมษามรณะมรดกไทย หมายหมายถึงว่าเป็นข่าวตายไง
อ้าว อ๋อ
ข่าวที่ไม่ แต่ถ้าเราจะไปเล่นข่าวเป็นเราก็ต้อง
อืม อืม
แน่นประเด็นไปอีกว่า
อืม ใช่
ว่าในงานนั้นมีกิจกรรมอะไรโผล่ขึ้นมาอะไรทำนองนั้นนะ
อือฮึอือฮึใช่ค่ะ ค่ะสำหรับข่าววันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หัวข้อข่าวเด่นๆในวันนี้ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ กองพลทหารม้าที่หนึ่งได้ส่งกำลังพลปฏิบัติภารกิจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดน่านเตรียมจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยและงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อขยายผลโครงการปิดทองหลังพระ ผลการเลือกตั้งประธานเครือข่ายชมรมอาสาสมัครไทยจังหวัดน่าน สร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย ติดตามด้วยข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และข่าวบริการข่าวรับสมัครและข่าวประกวดราคาค่ะ เราไปฟังข่าวแรกจากคุณปริชัดกันเลยนะคะ
ค่ะ มาที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ กองพลทหารม้าที่หนึ่ง ได้จัดพิธีส่งกำลังพลปฏิบัติภารกิจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีผู้บังคับบัญชาและครอบครัวให้กำลังใจอย่างล้นหลาม เมื่อวานนี้ค่ะ ที่บริเวณหน้ากองพันทหารม้าที่สิบห้า พลตรีประการชลยุทธ ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง เป็นประธานพิธีส่งกำลังพลทหารจำนวน สี่ร้อยหกสิบ นายจากกองพันทหารม้าที่เจ็ด กองพันทหารม้าที่สิบสอง กองพันทหารม้าที่สิบ และกองพันทหารม้าที่สิบห้า เดินทางไปร่วมปฏิบัติภารกิจภาคสนาม ยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีพันโททศพลผ่องศรีสุข ผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่สิบห้า เป็นผู้บังคับหน่วยเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ท่ามกลางคณะแม่บ้านทหาร ญาติพี่น้อง และเพื่อนเพื่อนทหารมาร่วมส่ง และให้กำลังใจกำลังพลทหาร ในพิธีได้มีการมอบพระเครื่องและดอกไม้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพล พระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์พร้อมมอบเครื่องรางของขลังให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เดินทาง พลตรีประการชลยุทธผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งกล่าวว่ากำลังพลของหน่วยที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนออกไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญมากทหารทุกนายได้ฝึกปฏิบัติมาเป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพรวมทั้งการวางตนครองตนครองงานรวมถึงการใช้ชีวิตในขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นตลอดจนได้มีการฝึกซ้อมปฏิบัติจริงภาคสนามการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมีสติใช้หลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อกองทัพและสายตาของประชาชนทหารทุกคนคือผู้เสียสละความสุขส่วนตัวทำงานเพื่อประเทศชาติทุกคนที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่สำคัญมีความภาคภูมิใจบางส่วนก็สมัครใจไปตั้งใจที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อประชาชนและประเทศชาติค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นการอ่าเรียกว่าส่งกำลังพลไปปฏิบัติภารกิจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมคะ
หมุนเวียนพอ
อืมหมุนเวียนกัน
พอครั้งที่ผ่านมาได้กลับมาพักและหมดภารกิจและก็จะส่งชุดนี้ไป
อืมค่ะชุดนี้อ่าอีกชุดหนึ่งไป
เขาบอกว่ากองพันทหารม้าเนี่ยเป็นหน่วยสนับสนุน
อืมหน่วยกล้าตาย
ในด้านหน่วยกล้าตายโอ้โหน่าปรบมือให้สำหรับกองพันทหารม้านะ
ค่ะ
แต่หน่วยอื่นก็มีความสำคัญเหมือนกันมันก็สำคัญไปคนละอย่าง
ก็มีค่ะ ก็ ใช่
ตอนบรรจุนี้บางคนก็อยากจะเลือกลงไงเขามีให้เลือกลงใช่ไหมพวกในสิบเนี่ย
ใช่ อืม
คุณอยากจะลงกองพันไหนล่ะ
อืม
แต่ทหารเกณฑ์เนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกทหารเกณฑ์พอเกณฑ์มาปุ๊บเขาจะแบ่งเลยเอ่อยี่สิบนายไปนี่ยี่สิบนายไปนี่ไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บางคนก็ไปอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่า
ในอะไร
กองกำลังที่ทำอาหารอ่ะ
เขาเรียกว่าฝ่ายพลาธิการหรือเปล่า
อืมฝ่าย
พลาธิการ
ฝ่ายเสบียงอ่ะอืม
เออฝ่ายเสบียงพลาธิการหรือเปล่าเวลาเราเราเวลาเราเดิน
อืม ทำกับข้าวถือกระทะกับตะหลิว
เหรอ
ฝ่ายนั่นแหละแทนที่จะได้ไปถือปืนเนี่ยเป็นเป็นพ่อครัว
ลองลองพูดดิทหารอะไรนะ
ทำอาหาร ทหารแก่ลากลับ
ทหาร
<laughs> ทองใบละ
ทหารถือ
ทหารเก่าละ
ทหารถือปืนปืนแบกปูนไปโบกตึก
อืมไม่ไม่ต้องปืนแล้วล่ะตอนนี้
ตอนนี้ไม่โบกตึกแล้วไปไปไปสู้รบ
<laughs> ไม่โบกแล้วล่ะตอนนี้จะถือปืน ใช่ค่ะ
ไปเฝ้าระวังมากกว่านะ
อืมค่ะ
ถ้ามีอะไรเหตุการณ์ก็จะ
ค่ะ อ่ะก็จะอะไร
อ้าวก็จะสู้เต็มสู้ตายไงสู้ยิบยิบตามั้ง
อ๋อ อ๋อ สู้ยิบตาใช่เพื่อป้องปกป้องอธิปไตย
ปกป้องอธิปไตยของชาติ
กลับไปที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดน่านกันเลยนะคะนายวิทยากามลรองผู้ราชการจังหวัดน่านนายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตรประชาคณะประชาคณะทำงานโครงการปิด
ประธานค่ะ
ประธานคณะทำงานปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริภาคประชาสังคมจังหวัดน่านเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมงานวันมรดกไทยมรดกน่านและงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อขยายผลโครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสองเมษายน และการนำเสนอผลงานโครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดน่านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การจัดงานวันมรดกไทยมรดกน่านและงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อขยายผลโครงการปิดทองปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้จัดกิจกรรมอย่างเช่นการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน ห้าสิบเจ็ด รูป การเสวนาทางวิชาการ และการจัดนิทรรศการโครงการปิดทองหลังพระ พิธีบรรพชาภาคฤดูร้อน การจัดขบวนแห่เครื่องราชสักการะเฉลิมพระเกียรติ และขบวนแห่ต่างๆที่หลากหลายทางศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนและชนเผ่าในพื้นที่จังหวัดน่าน ทางนี้นะคะจังหวัดน่านและคณะสงฆ์จังหวัดน่านก็ได้จัดให้มีการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวัดพระธาตุช้างคำวรวิหารพระอารามหลวงพร้อมทั้งได้จัดให้มีการเสวนาการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อขยายผลโครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มรดก มรดกไทยศิลปวัฒนธรรมของชาติและเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีคุณูปกรณ์คุณูปการต่องานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยหรือว่าเป็นวันพระราชสมภพของ
มรดกไทยมรดกน่าน อืม พระบาทสมเด็จเออขอของสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ
ของสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับปีนี้เนี่ยได้มีการนำเอาผลของโครงการ